ความสูงก็ประมาณนี้นะครับนี่ ผมสามารถ ตัดเครือได้นะครับหยิบจับตัดได้ง่ายนะครับเพื่อนๆดูครับ นี่เป็นกล้วยน้ำว้าพันเตี้ยนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมก็ได้มีเวลาที่พอที่จะมาตัดดูแลทำความสะอาดโคนต้นนะครับ นี่ครับ กอนี้นะครับเดิมทีปลูกหนึ่งต้นนะครับอันนี้คือชุดที่ ห้าที่หกที่เจ็ดแล้วนะครับชุดที่ห้าที่หกที่เจ็ดหมายความว่าผมได้ตัดเครือกล้วยไปแล้วนะครับทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูก่อนหน้านั้น ตอนนี้นี่นะครับ ลูกๆหลานๆของต้นกล้วยต้นนั้นนะครับก็ให้ผลผลิตเยอะมากนะครับนี่เป็นกล้วยน้ำว้าพันเตี้ยดูครับ ประมาณ สิบสองหวีสิบสามหวีนะครับต่อเครือนี่ นี่นะครับ ดูครับ สวยงามนะครับตอนนี้ออกเครือ อยู่สามต้นนะครับนี่ โคนต้นนี้ ดูครับต้นเยอะมากอันนี้คือผมมาตัดทำลายนะครับตัดทำลายไป หลายต้นนะครับหลายคนอาจจะถามว่าทำไม ไม่ขุดแยกหนอเอาไปปลูกนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยถ้า เราขุดแยกหนอเราจะได้หนอก็จริงแต่สิ่งที่เราจะเสียไปก็คือ รากต้นเนี่ยที่เราขุดไปเนี่ยเหมือนการขุดเอารากเขาออกนะครับทีเนี้ยมันก็จะเป็นแผลพอเป็นแผลแล้วเนี่ยโอกาสที่ต้นจะเหลืองนะครับจะเหลืองจะแพ้น้ำหรือเป็นเชื้อราได้ง่ายนะครับต้นมันก็จะเหลืองเลยถ้าเป็นเชื้อรา ทีเนี้ยผมก็จะใช้วิธีการตัดนะครับตัดรอบๆตัดพวกสางใบออกนะครับแล้วก็ตัดต้นที่เราไม่ต้องการเนี่ยเอาออกนะครับเราก็จะได้ กล้วย หวีสวยๆแบบนี้นะครับเครือเนี่ยเห็นไหมเนี่ยขนาดต้นหลายต้นนะครับหลายต้นเนี่ยยังสวยงามมากนะครับเพื่อนๆขนาดมีหลายต้นเนี่ยยังสวยงามเป็นกล้วยน้ำว้าพันเตี้ยนะครับบางที่เขาก็จะเรียกว่ากล้วย น้ำว้าพระราชทานนะครับนี่ความสูงของต้นก็สูงไม่มากนะครับนี่นะครับเพื่อนๆความสูงก็ประมาณนี้นะครับนี่ ผมสามารถ ตัดเครือได้นะครับหยิบจับตัดได้ง่ายนะครับเพื่อนๆดูครับ นี่เห็นไหม สวยงามนะครับบางคนนะครับบางคนนะครับก็จะมาคอมเมนต์บอกว่าเฮ้ยกล้วยน้ำว้าพันเตี้ยเนี่ยมันไม่มีนะครับเขาก็จะหาว่ามันไม่มี เขาก็แสดงเหตุผลว่าทำไมกล้วยน้ำว้าถึงเตี้ยเพราะว่าผมเนี่ย ตัดต้นบ่อยจนต้นมันเตี้ยนะครับเขาก็ให้เหตุผลแบบนั้นนะครับ คือจริงๆแล้วกล้วยน้ำว้าพันเตี้ยมันมีนะครับนี่คือกล้วยน้ำว้าพันเตี้ยจริงๆนะครับ ความสูงของมันก็ประมาณ ประมาณนี้ความสูงของเขานะครับประมาณนี้บางถ้ามันสวยมากมันอาจจะสูงเลยหัวผมหน่อยนะครับแต่มันก็ไม่สูง มากเหมือนกับกล้วยน้ำว้าปากช่องห้าสิบนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะให้ดูเปรียบเทียบว่าน้ำว้าพันเตี้ยกับปากช่องห้าสิบเนี่ยห้าสิบเนี่ยมันต่างกันยังไง อันนี้คือกล้วยทั้งสองชนิดปลูกแบบ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากมายนะครับก็ตัดหญ้ามากองกองไว้ ตามธรรมชาตินะครับกอก็ทิ้งแบบรกๆหน่อยเห็นไหม นี่มาดูนี่นี่คือกล้วยน้ำว้าปากช่องห้าสิบครับนี่เห็นไหมความสูงเนี่ย อันนี้คือปลูกแบบไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะครับเพื่อนๆปลูกแบบ ทิ้งๆไว้นะครับรดน้ำบ้าง นี่ ต้นจะรีบๆสูงๆนะครับ อันนี้คือต้นไม่ได้ใส่ปุ๋ยก็จะรีบสูงแบบนี้ นี่คือปากช่องห้าสิบนะครับนู่นเห็นเครือไหม นั่นฮะ แล้วมาดูพันเตี้ยครับเปรียบเทียบกันเลยนี่นี่คือพันเตี้ยเห็นไหม พันเตี้ยเขาจะ เตี้ยๆอยู่ตรงนี้นี่ เนี่ยพันเตี้ยน่ารัก นะครับสวยงามครับเพื่อนๆเห็นไหม